องค์ประกอบการสื่อสาร ไอ้บาดู ดอท คอม น่ะ บาดูของกูเปลี่ยนเลยนะ ถ้าองค์ประกอบครบนะ ตัวยูตัวยูบาดูเออ บาดู ดอท คอม อ่า เป็นตัวยูนะเออ เข้าใจหรือเปล่า เขาจุดธูปจุดเทียนนั่งอยู่ตรงจุดนี้ให้การเกี่ยวกับมึงอย่างเดียว แล้วอีประคองท่านคุณมึงก็ มึงอย่านะกูบอกไว้ก่อนนะมึงเรื่องนี้นะ มึงอย่านะกูบอกไว้ก่อนนะมึง พ่อใหญ่สนองท่านเนี่ยมตายแล้วเด้อนะกูบอกไว้ก่อนนะ ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ กับไฟการเดียวกับไฟจวดเท่าไหร่ บ่มีคุณภาพอย่างบุรคนว่าอยู่ซื่อ ถ้าปลามันแห้งน่ะ จุดไฟเผานี่ห้องสัก นี่แหละ เอาขึ้นมาเลยนี่แต่ก่อนเนี่ยอ่ะ เอาดีๆนะกูบอกไปก่อนนะ แล้วนี่ เทหินนี่ เขาว่าเทอยู่นี่ สุเคยคิดว่าว่ารถที่เข้าไปได้วะฮะรถเก๋งที่ลมปะ ฮะ แม่นปะ ฮะ กูถามสุดด้วยแม่นปะ ฮะเอาดินเข้ามาเทเนี่ย แม่นปะ รถเก๋งทางในอยู่หัน มันจะออกเลยปะ ฮะ ฮะ สุเคยคิดปะ ฮะ กูถามสุดด้วย ไอ้คนยืนอยู่ท้ายรถอ่ะแล้วคนขับรถอ่ะเอ้า เคยคิดปะ รถเก๋งคันนั้นออกเลยปะ ฮะ แล้วบักดึงอยู่ในซอยนี่ บักแอดเศรษฐีลำท่องนี่ พี่พี่ขอตังค์หน่อยนะ เพื่อที่จะไปออกถมที่ ทางถนนตรงจุดนี้ ทำไมพี่โอ้ยพอดีทางมันเลยเป็นลูกรัง ลูกรังแล้วทีนี้รถผมวิ่งโคลนมันติดไอ้เหี้ยอย่าไปวิ่งเซ่ เย็ดแม่มึง ควาย